สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่ม Follow เพิ่มผู้ติดตามใน TikTok กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า เค เอ็ม Social หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ
เว็บไซต์ เค เอ็ม Social จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเลยนะคะ จึงเชื่อมั่นได้เลยว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ ไปที่หมวดคำสั่งมือใหม่ตรงนี้จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้จะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ
ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เลือกเป็น TikTok นะคะ เป็นเพิ่มผู้ติดตามเพิ่ม Follow TikTok นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ มีอยู่ถึง สี่ หมวดหมู่เลยนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลย ขอเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามตัวนี้นะคะ บริการตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ มีทั้งตัวรับประกันไม่รับประกันคุณภาพความเร็วที่แตกต่างกันไปนะคะ ขอเลือกเป็น หนึ่งสองห้าห้า นะคะ ตัวด้านบนสุดตรงนี้เลยค่ะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้ค่ะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเอง ไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์นะคะ ตัวรับประกันความเร็วและคุณภาพที่อยู่กันตรงนี้เลยนะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่เราจะใช้บริการ กดคัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิด Follow ด้วยนะคะ เงินยอดไม่ได้ขึ้นให้ นำลิงก์มาวางกันได้เลยค่ะ จำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ ใส่กันไป ห้าสิบ นะคะ ในราคา แปด บาทเอง กดส่งกันไปได้เลย ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้าประวัติการสั่งซื้อทั้งหมดนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว สามารถย้อนกลับมาดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ในด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเอง เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น นำเลขออเดอร์ตรงนี้ ส่งให้แอดมินตรวจสอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลย แต่ละออเดอร์จะมีรายละเอียดบอกกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้หน้านี้เลยค่ะ สถานะตอนนี้รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ สอง ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code กับคริปโตนะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ บริการนะคะ ในตัวบริการตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ มาดูติดต่อแอดมินกันค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันถึงได้เลยนะคะ ส่งเลขออเดอร์ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่
ตอนนี้นะคะยอด follow ยอดผู้ติดตามของ TikTok ก็ขึ้นกันมาแล้ว เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ก็กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลย เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันด้านในเลยค่ะ ลองไปดูรายละเอียดด้านในกันก่อนได้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตนก็ให้เว็บไซต์เป็นตัวตัวนี้นะคะ ช่วยเปิดการมองเห็นได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ